ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อสุภชาเชื้อบุญชัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อตอง ก็ตอนนี้ก็อายุก็จะสิบเก้าปี เอ้ยไม่ใช่ อายุสิบเก้าปีแล้วค่ะ ตอนนี้เรียนวิศวกรรมศาสตร์ ขึ้นปีสองอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ ก็ที่มาประกวดก็อยากรู้จักผู้คนอะไร อยากรู้จักการทำงาน การติดต่อการหลายๆอย่างอะค่ะ อยากมีประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่ายังเด็กอยู่เลยค่ะ งานอดิเรก สำหรับงานอดิเรก ก็ส่วนใหญ่ตองอะชอบออกกำลังกาย ชอบวิ่ง ชอบจ็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเอ่อ ถ้าว่างๆช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาเนี่ย ก็ ก็มีสอนพิเศษน้องค่ะ สอนเลข สอนอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้ว ก็ ก็เพิ่งสอนครั้งแรกเหมือนกัน เปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ เขียนคำว่ารักใส่ใจของฉัน แต่วันนี้เธอนั้นต้องการลบมันออกจากหัวใจจากฉันลมมันไม่มีวันหายจางไป
ไป
คำว่ารักคำนั้นฝังลึกลงไป นี่มันหัวใจไม่ใช่กระดาษ